สวัสดีเพื่อนๆเกษตรกรทุกคนแล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องPAKORN YouTube นะครับ YouTube ช่องPAKORN Channel ทุกๆคนนะครับวันนี้ วันที่ 10นะครับ10 สิงหาคมเวลาประมาณ 17:30 น.นะครับก็หายหน้ากันหลายวันเพราะว่าที่โรงเรียนผมมีกิจกรรมเยอะผมก็เลยแทบจะไม่มีเวลาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับหลังจากที่ผมได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งท่านสามารถที่จะดูได้ในเนื้อหาด้านล่างใต้วิดีโอนี้นะครับได้ใส่ลงไปต้นละ1ขวดเลยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบผ่านไปเพียงแค่วันนี้เข้าวันที่4ครับ เพราะผมได้ใส่ลงไปประมาณวันที่6นะครับ วันที่6ที่ผ่านมาตอนนี้เห็นไหมครับ เริ่มที่จะเห็นผลแล้วนะครับเขียวๆขึ้นมาแล้วหลังจากที่ใบออกจากเหลืองๆนะครับเปรียบเทียบกับฝั่งด้าน ซ้ายมือของเรานะครับฝั่งด้านซ้ายมือคือฝั่งนี้ครับฝั่งด้านซ้ายมือนะครับด้านขวา วันนั้นผมก็ได้ใส่ไป ขวดละ1ต้นใส่ไปเรื่อยๆด้านนู้นนะครับใส่ไล่ไปไล่ไปนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงเขียวขึ้นบ้างแล้วนะครับเพียงแค่เข้าวันที่4เท่านั้นนะครับ ถ้าเราได้ย้อนกลับไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าเห็นอยู่นิดนึงนะครับก่อนหน้านี้นี่ใบที่เขาออกมาจะออกในลักษณะเหลืองๆแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะเขียวขึ้นให้เห็นแล้วนะครับ ก็ได้เทลงไปนะครับวันที่เทลงไปก็จะมีลักษณะของฝนลงมาด้วยนะครับอันนี้ฝั่งด้านนี้คือเขียวอยู่แล้วนะครับคือก็ได้พ่นแล้วก็ได้ใส่ลงไปตลอดนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่ได้ดายหญ้าก็เลยยังไม่ได้ใส่นะครับพอได้ดายหญ้าออกนิดนึงถางหญ้าออกก็เริ่มมาใส่ผ่านไป4วันครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับ เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นในระดับหนึ่งนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าความเขียวไม่ได้เร็วเหมือนกับในลักษณะของที่เป็นปุ๋ยเคมีมันอาจจะขึ้นมาจากแบบช้าๆครับถ้าเคมีนี้ก็ใส่ปุ๊บ3วันเขียวปั๊บแต่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ อาจจะมองอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างมากแต่ความรู้สึกผมก็คือเมื่อเราได้ย้อนกลับไปวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างในระดับหนึ่งนะครับใบตรงนี้ตอนนั้นอาจจะเหลืองๆไม่เขียวขนาดนี้ครับตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วส่วนใบกล้วยฝั่งทางด้านนี้ที่เขียวอยู่แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝั่งด้านขวามือของเราเริ่มที่จะสปีดขึ้นมาความเขียวนี้เริ่มที่จะแบบความเข้มใกล้เคียงกันแล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็พาทุกท่านได้มาดูเพื่อที่จะเห็นความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับอาจจะมองว่าช่องนี้ รู้สึกว่าจะจัดหนักไปทางจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเปล่า ก็เพื่อที่จะทำให้เกษตรกรได้เห็นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างใช้กับไม่ใช้นะครับอย่างน้อยๆผมก็ได้เปรียบเทียบระหว่างพืชหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ยางกล้วย นะครับแล้วก็ไอ ทุเรียนพวกนี้ก็ได้เปรียบเทียบให้ดู นะครับวันนี้เรามาดูกล้วยก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผ่านไป1สัปดาห์2สัปดาห์ผมก็จะพาทุกท่านได้มาอัปเดตดูเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะ พอถึงเสาร์อาทิตย์นะครับก็คงจะใส่เพิ่มลงไปอีกสักต้นละ ขวดนะครับเพิ่มเข้าไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผ่านไป เข้าวันที่4ก็ตามที่เห็นนะครับเริ่มที่จะโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นกล้วยจากที่ใบที่ไม่ค่อยเขียวเข้ม วันนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นมาบ้างนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ายังไงมันก็คงจะ ความเขียวเร็วๆเนี่ยคงจะสู้ปุ๋ยเคมีไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าตรงนี้คือมันถูกกับปุ๋ยเคมีต้องบอกว่า1/100เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคก็พาทุกท่านได้มารีวิวดูในเรื่องของความคืบหน้าที่เราได้จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปต้นละ1ขวดนะครับเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่อยๆนะครับผมจะอัปเดตให้ท่านได้ดูเรื่อยๆในเรื่องของผลการทดลองนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมาครับสวัสดีครับ